สวัสดีครับ มื่อนี้ผมมาอีกแล้วครับมาอัดคลิปลุงพลครับลุงพลโอ้เราบ่อันนี้งานครับนี่ลุงพลสองครับลุงพลสองแม่นลุงพลแรกเนี่ยนี่
ฟังใครคนหนึ่ง
ข้างไข่นี่ลุงพลสองครับเน็ตไอดอลนะครับ กำลังสาบผมมันลุงลุงหันหน้ามาดูลุง นี่แหละครับนี่นี่ตัวจริงเสียงจริงครับนี่
ตัวรอนี่ละ
ลุงพลสองครับลุงพลสอง ไปอยากได้เข้ามาเบิ่งด้วยครับเด้อ อยู่ช่องอยู่ช่องของผมนะครับเด้อ
มันเป็นสองลุงพล
บอครับบอครับแม่นช่องลุงพล
ไม่ต้องการกดติดตามกดไลค์ก็แม่นตัวบอกมันตัว
นี่เหรอ
เอาเอาเว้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 ากับไอ้นี่นะ
เราก็แฟนคลับไงเอฟซีเอฟซีมาเขาบอกกับเอฟซีเลย
เว้ากับแฟนๆเอาเร็ว เว้ากับเอฟ ซี ผมนะ
เอาก็ต้องภาพเพิ่นตัว
เจ้าอันแหม่เว้ากับข่อยแน่เนี่ย บอก เอฟ ซี แน่นี่
รู้เรื่องหมดเลยรู้เรื่อง
กดไลค์กดติดตามให้แน่ว่าซั่นกดรูปหัวใจกดสั่นกระดิ่ง
อ่ากดไลค์กดติดตามกันสนใจ
เอาเร็ว
มาเลยลุงพลซอยได้ ตัว
ระวังเนาะ
รับแต่ไข่ซัด แม่ต้อง อ่า อ่าใครเรื่องด้วย
อ่าซอยทุกอย่าง
อย่าลืมใส่แต่ไข่วะจอย
อืม
อย่าลืม
นี่ละตัวจริงเสียงจริงทำจริง
อย่าลืมใส่แต่ไข่เนาะ
อืม ลุงพลนี่มักตั้งแต่ซอยจุ
เออ อย่าได้ค่อยอัดลงลง YouTube อีหลีดินี่นี่ไลฟ์สดดินี่
อัดอัดลองสู้
เจ้าเจ้าเจ้าเว้าดีเด้อ
อ๋อแม่นท่านมักแต่ซอยจุเนาะ ซอยตาหวานๆตัวกินให้พี่ให้น้องเบิ่งตัว
อืม
เอาประวันไปกินมั้ง
อืม
ของมันมาได้
รับรับซ่อมทั่วราชอาณาจักรครับลุงพล
โอ้มัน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 นั่นเราคนซอยจุสนะ
ลุงพลลุงพลคนนี้เป็นลุงพลเนี่ยลุงพลกกอกเด้อเนี่ย
คนซอยจุ
ลุงพลซอยจุ
ลุงพลซอยจุ
ลุงพลโกบักขาม
คออีปู นี่ละพ่อนี่ละพ่ออีปู
ลุงพลซอยจุอ่ะใช่ไหม โอ้ย
ดีที่ไหมเอ้ย อะไร ว่าว่าไม่จะของครับ
ซอยจุ
คนซอยจุเอาแตะปุยจุผักเท่านี้เนาะ
อืม
นี่แบบมันเป็นเรื่องฮาโล หกโล เอ้ยบักปั้นหน่อยแล้วมันเห็น มันเห็นสองมันนี่ สองมันเสือปุยจุผัก
คันอยากเห็นเจ้าของเข้าไปกดเบิ่งเด้อบ่าวที Channel ว่าซั่นเด้อ คันอยากเห็นเจ้าของอยู่ใน YouTube มื้อแลงนี่
เดี๋ยวกดหัวใจกดกระดิ่งให้น้ำมันบ่
เออ กดกระดิ่งไว้นำ
ถ้าผู้ใดสดสงสารลุงพลให้กดหลายๆกดได้หลายหอนตัว
เนี่ย
เดี๋ยวเอาแล้วคนในเราคนใส่จุ
อ๋อ นั่นล่ะก็ลุงพลใส่จุดนั่นล่ะ
เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอลุงพลเราเฮ็ดจริงทำจริงแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปตามปูนให้ลุงพลก่อน